สวัสดีครับ สากลสุดใจนะครับ ก็ ง่ายๆเลยก็ S สุดใจนะครับ พอดีว่าใน Facebook เขามีการอัปเดต ใหม่นะครับ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ก็เลยอัด คลิปมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ ดูเหมือนว่าฝั่งซ้ายนี่ เออหรือมันโล่งอย่างนี้อยู่อยู่แล้ว ครับ แต่ที่ที่มาใหม่นี่นะครับเมนูนะครับ แล้วก็มี Messenger เหมือนเดิมนะครับ มีกระดิ่งเตือน มีการแจ้งเตือนก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีใหม่ก็คือตรงนี้เนาะเมนูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนขวาสุดเรื่องของการสร้างโพสต์นะครับ story สร้างห้องครับ แล้วก็เพจโฆษณากลุ่ม งานกิจกรรม แล้วก็รายการสินค้าบน Marketplace Flex ใช่ป่ะ ออกที่ออกเสียงถือบนเนาะ นะครับ แล้วก็ด้านสังคมก็จะมีงานกิจกรรม มีเพื่อน มีกลุ่ม ฟีดข่าว มีเพจนะครับ แล้วก็มีเกม มีช้อปปิ้ง มีน่าสนใจ Facebook Play นะครับ Marketplace ที่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็เสนอ ส่วนตัวก็กิจกรรมโฆษณาของการบันทึกสภาพอากาศ ดูจากการโฆษณา Creator Studio นะครับ Business อะไร อ่านอ่านไม่ออก งานนะครับ อืมหน้าตาใหม่นะครับ หน้าตาใหม่ อ่า Messenger Kit ก็มีด้วยอ่า Messenger ปกติก็มี อ่า เดี๋ยวนะครับ ไปดูกัน งานกิจกรรม อ่ากิจกรรมที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้นะ คิดว่าใช่นะครับ มันใหญ่ มันใหญ่โตเนาะ Facebook นะครับ มันมีกิจกรรม มีอะไรมากมายที่มัน อ่า แล้วก็เพื่อนที่เราอาจจะรู้จักนะครับ ก็จะมีนะครับ ให้เราเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็อะไรอีก ปั๊บ ฟีดข่าว ข่าวที่เราเคยกดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับ เพจ ที่เรากดถูกใจไว้อะไรพวกนี้มั้งนะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ฟีดข่าวใหม่ๆ อัปเดตข่าวใหม่ๆ ให้มันขึ้นล่าสุดนะ สิบหกนาทีที่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนเราที่เขามีการอัพข้อมูลขึ้นมาใหม่ก็ฟีดข่าวขึ้น แล้วก็เพจนะครับ ก็นี่เลยเพจของเราเองนะครับ ของผมก็เป็นสิบกว่าเพจนะครับ ทยอยปิดไปบ้างนะครับ มีโลจิสติกปิดไป นะครับ อืม ไม่รู้ผมไปลงอะไรแล้วมันทำให้ เขาบอกว่า ผิดกฎลบเลยนะเยอะจัดดูแลไม่ทั่วถึง ผู้ติดตามสามสิบสองคนน่าจะน้อยสุดนะครับ น่าจะน้อยสุดในอ๋ออันนี้มี Katomsrae ผมเนี่ย น้อยสุดแต่เก็บไว้ Katomsrae ผม เยอะสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านjamnanนะครับก็ใครดูอยู่ฝากติดตาม ด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกหลานบ้านjamnanเรานะครับ ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรแชร์มากเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเอาข้อมูลคน จากบ้านเรานี่แหละเอามาแชร์ต่ออีกทีนะครับแล้วก็ก็พยายามจะหาพยายามจะหาพอดีช่วงนี้ก็โควิดไม่ค่อยได้ไปไหนบ้านก็ไม่ได้กลับ นะครับแล้วก็เกมนะครับแล้วก็มีเกมอ่า ตา ก็จะประมาณนี้นะส่วนใหญ่ก็คงจะเห็นกันอยู่นะครับก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็อันนี้เลยนะครับเรื่องของการช้อปปิ้ง Facebook Pay นะ มีอะไรบ้างนะมีดาวด้วย ครับ มีประวัติการชำระเงินไหมไม่มีอ่าวิธีการชำระเงินอ่ะ อ่าผมก็เพิ่มไปเลย เดี๋ยวบัตรเครดิตเดี๋ยวผมแอบเพิ่มคนเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้ ยังไงดี อ่าไม่ใช่ เอาก็ไม่ใช่อีก มันมาว่าไงมันว่าไงมันว่าไงแปลไทยก่อน อืมผมก็ว่าผมอ๋อผมลืมเปลี่ยนภาษา ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวนะ ปั๊บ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  ปั๊บ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่อีกเดี๋ยวนะ อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สยามคอมเมอร์เชียลแบงก์อ้าวเชื่อมต่อกับ ไทยพาณิชย์ด้วยนะโอเคอ่ะเชื่อยอมรับก็ได้ ก็โอเคเรียบร้อยเพิ่มช่องทางการชำระเงินของผมไปแล้วนะครับ PayPal ก็มี นะ โอเค กิจกรรมพับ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  โอเค เมนูต่อไป มีอะไรที่เราจะอัปเดตเพิ่มเติมข้อมูลได้บ้างอลองซื้อขาย ผ่านเว็บอ่าก็นี่เลยนะครับ อยากซื้ออะไรอยากขายอะไรก็เอามาโพสต์กันนะครับ ที่ดงที่ดินบ้านช่องโอ้ล้านสอง ติดอยู่อย่างเดียวเนี่ย ติดที่ไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย ก็อะไรอีก ข้อเสนอการโปรโมทหรือส่วนลดจากธุรกิจที่อยู่ใกล้เคียง มีไหมมีอะไรบ้าง รับการแจ้งเตือน ฟรีดาว ข้อเสนอที่ยังใช้งานได้ในกระเป๋าเงิน ปึ๊บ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  สำหรับมืออาชีพเลยดิมีอะไรมืออาชีพ เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณานะครับโฆษณาสมมติว่าเหมือนเราขายคงขายของอะไรนะครับซื้อแอด มั้งใช่ไหมเขาเรียกว่าซื้อแอดเนาะ ซื้อแอดโฆษณานะครับยิงแอดโฆษณา โชว์โพสต์อะไรที่เราขายของอยู่นะครับให้ ทาง Facebook เขา โฆษณาให้ นะ ก็สำหรับมืออาชีพที่เก่งๆเขาเก่งๆเนาะ อ่าแล้วก็ creator วิดีโอนะครับพวกสตรีมมิ่งเกมทั้งหลายแหล่นะครับถ่ายทอดสดจัดกิจกรรม สอนนู่นนี่นั่นนะ ก็ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผู้ที่ทำเพจนะครับก็เหมือนผมนะครับ ก็สร้างเพจมาแล้วก็ แต่ของผมเนี่ย ยังไม่ออกเชิงธุรกิจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมเองไม่รู้จะขายอะไรแค่ทำเพจขึ้นมาตามความอยากของตัวเองก่อนนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรส่วนส่วนมากผมก็ จากเรื่องที่ตัวเองทำอยู่นะครับอย่าง สากลโลจิสติกเนี้ยก็ขับรถส่งของอยู่ก็ หาเรื่องอะไรมาแชร์ เฉยๆนะครับแล้วก็ เพจศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านจำนรรจ์ก็ที่มาที่ไปก็คือเพจเก่าที่มีพี่เขาทำไว้พอดีว่า มันมีสื่ออบายมุขเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยสร้างมาอีกอันนึงเพิ่มมาเป็นตัวเลือกทางเลือกแล้วกันนะครับช่วยประชาสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ jamnan เก้าสกตมายเงี้ยก็บ้าน jamnan หมู่เก้านะครับ ชื่อเดิมก็สกตมายนะครับ ก็ก็สร้างเพจหมู่บ้านขึ้นมาอีกอันนึงนะครับเผื่อว่าอ่าเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยลูกหลาน นอกจากเพจแล้วก็มีสร้างกลุ่มอีกเยอะแยะนะครับ เออ ก็จะมีอะไรอะเรื่องที่ตัวเองทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรื่องเรื่องใกล้ตัวผมทั้งหมดนะครับ ssudjai ชอบอยากขายของนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น Affiliate นะครับ ก็แชร์ลิงก์พวกนี้นะครับ ก็ใครที่ อยากจะสนับสนับสนุนนะครับ ก็ซื้อของผ่านลิงก์ผมได้นะครับ ก็พอดีทำหลายอย่างเกินนะครับ บางทีก็ไม่ได้อัพ อัพทั้งหมดนะครับ อย่าง ssudjai เฉยๆเนี่ยก็เออเล่นเกมนะครับ คนแก่อยากเล่นเกมก็ ก็ทำเกมนะครับ ปั้นอยู่ตั้งนานนะ คนติดตามไม่มีเลยนะครับ เพราะเล่นเกมไม่ไม่เป็นไม่เก่ง นะครับ ก็เล่นสนุกสนานไปนะครับแต่จริงก็คือจะอาศัยในเรื่องของเอ่อ ช่องทางของเขานะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นการ stream เกมเนี่ยเขาจะให้ความ ความละเอียดของของวิดีโอเนี่ยเยอะนะครับ มันก็ทำให้เราดูสบายหูสบายตา ถ้าเกิดอนาคตเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่างอื่น มันก็ ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ก็ขายเสื้อ แม็กยีนนะครับอของ แม็ก นะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายออนไลน์นะครับ ก็เหมือนกัน Affiliate เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้สร้างเพจแยกเลยนะครับสำหรับเขาโดยตรงนะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือก็ขาย ก็ก็แชร์ขายนะครับ หรือใครที่เข้าไปซื้อก็สามารถใช้โค้ดรหัสของผม ได้นะครับ ช่วยสนับสนุนกันก็คือใช้รหัสของผมนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์สองสามห้า นะ ก็ซื้อของก็ฝากฝากโค้ดรหัสด้วยนะครับ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ ก็ทำมาตั้งนานยังยังไม่เคยได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่เพราะของตัวเองที่ซื้อไปนะครับ ไม่กี่บาท กี่ไม่กี่สิบบาทนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ทำไปนะครับทำไป เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับทำนู่นบ้างนี่บ้างนะครับทำเยอะแยะไปหมดนะครับทำจนดูแลไม่ไหว แต่ก็อ่ะแต่ก็มีความสุขและสนุก มันก็ อ่ะ ก็เป็นผลพลอยได้นะครับ มีความสุขก็ทำไปเนาะ โอเค อ้าวไปไหนออกทะเลอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาที่ Facebook ต่อ ปั๊บอ่า นะครับมาที่เมนูอีกเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรบ้าง อ่า Business Site นะครับ ก็คล้ายๆกันกับไอ้นี่นะครับ Creator แต่เขาบอกว่าเป็นวิธีการจัดการที่ดีกว่า เพราะว่ามันจะ เชื่อม เวลาเราโพสต์เรื่องปุ๊บ มันก็จะ แชร์ออกทาง Instagram ได้ด้วยนะครับ คือคือโพสต์ทีเดียวได้สอง ยิงนก ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเขาว่างั้นนะครับ แล้วก็งานนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออ สนใจงานนะครับ ที่อยู่ ละแวกใกล้เคียงนะครับใครลงข้อมูลรับสมัครพนักงานเราก็สามารถเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับ นี่เลยสมุทรสาครเจ้าหน้าที่คลังสินค้า ครับ M Global Sourcing หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นห้าพัน นะครับตัวแทนขายพาร์ทไทม์ บริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนรับตัวแทนจัดหาแนะนำลูกค้าสนใจสินเชื่อแนะนำเรื่องรีไฟแนนซ์นะครับอ๋อ หรือน่าสนใจนะครับ ผมเองนะครับก็รับไปทั่วนะครับมอไซค์ก็ขายนะมอไซค์ไฟฟ้าก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันนะครับสนใจมอไซค์ไฟฟ้าติดต่อกดได้นะครับ สต็อกบริษัท อดิศรรังสรรค์ปากเกร็ดนะเจ้าหน้าที่สโตร์ขนส่งนะ งานประจำก็ทำทำทุกอย่างเขียนบล็อกก็เขียนนะจ๊ะ ติดต่อกดอ่านได้นะครับ ก็พยายามแนะนำนะ การหาเงินออนไลน์ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะอ่ะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินออนไลน์อยู่ผมก็หาไปด้วยแนะนำไปด้วยนะครับอันไหนได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปนะครับศึกษากันไปเพราะว่า ของพวกนี้อย่างว่าบางเรื่องบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่า เอ่อ เอาอะไรไปแลกปุ๊บมันก็ได้กลับมาได้เลยมันมัน มันไม่เหมือนกับขายขายสินค้านะนะครับบางอย่างมันอาจจะได้มาช้าหรือได้น้อยนะครับ โอเค มีอะไรอีก เรื่องของชุมชนทรัพยากรในชุมชนการช่วยเหลือสำหรับชุมชน มีส่วนร่วมโดยการสร้างโครงการขอรับหรือเสนอความช่วยเหลือหรืออาสาสมัครอ๋อเออเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเวลาเราแบบขอรับบริจาคเลือดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า ตัวผมเองก็เคยเจอมา เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเวลาฉุกเฉินขึ้นมานะครับมันก็ เอ่อ อะไรอะ ขอความช่วยเหลือนะครับจากสังคมนะครับ บางทีเพราะบางสิ่งบางอย่างมัน มันต้องอาศัยการกระจายข่าวกว้างๆนะครับ การระดมทุนเพื่อองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอ่าก็มีเรื่องดีๆ นะครับ อ่าไปดูซิเป็นยังไง นะครับอ๋อก็มีการสร้างโครงการต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝรั่งนะครับต่อ บริจาคแล้วนะครับ ใครสร้างได้บ้าง ก็ ก็ต้องศึกษาดูนะครับ เอ่อ อืมก็เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับเอ่อ สร้างโบสถ์เนาะสร้างโบสถ์วัดjamnan นะครับ เอ่อเพราะว่า วัดjamnan แล้วก็มีสำนักสงฆ์ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับสักที่หนึ่งนะครับก่อนสำนักงานกำไรจะได้รับเงินบริจาคอย่างไรโครงการระดมทุน เอ่อ ก็ ก็เดี๋ยวต้องลองลองดูนะครับ ว่า ว่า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 มันจะ ยากยุ่งยากไหมนะครับต้องทำอะไรบ้างนะ โอเคนะก็มีเครื่องมือใหม่ๆหลายอย่างนะครับ เอ่อ Messenger Kit ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือชุมชนมีอะไรบ้าง การเสนอขอความช่วยเหลือนะครับ หมวดหมู่สินค้าเวลาอื่น เนื่องจาก ผมโดนบล็อกไลน์ การแสดงรีวิวบนเพจเช่นบนเฟซมีคนรีวิว สามพัน รีวิว Facebook ได้ห้าจากห้าจากความคิดเห็น อืม ก็จะมี คงคงคงจะเป็นการจัดหมวดหมู่ของโพสต์นะครับ ให้ด้วยนะอาจจะเป็นทาง Facebook ด้วย หรือเราจะเป็นคนแบบ สร้างเองนะครับ อืมนะครับก็ มีอะไรอีกนะครับ ข้อมูลโควิดนะครับก็ Messenger อ่า ก็โอเคเพื่อนๆเรานะครับที่มีการคุย โอเคประมาณนี้นะครับเมนูใหม่เล่าสู่กันฟัง อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ
ไลค์กดติดตามให้ด้วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
แล้วประกอบผมขอบคุณบัตรคีครับ
ว้า